ผู้พันวิทย์ยืนยันสู้ แต่ต้องชกน้ำหนัก 74 กิโล เรื่องราวของ Khaomuay อลเวงครับ คู่แปลกที่หลายคนจับตามองที่บอกว่าจะมีการเดิมพันสูงถึงหลัก 10 ล้านเลยนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเป็นการชกกันของอดีตนักแสดงครับปะทะกับอดีตนักมวย ล่าสุดส่อแววที่เหมือนจะไม่ได้ชกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องมาดูกัน โดย Facebook ที่มีชื่อว่าบาวิทพี่บาวีนะครับออกมาโพสต์บอกว่ามีคนจำนวนมากโทรและไลน์มาถามผมว่ามวยคู่ระหว่างผมกับน้องเมธีชกกันจริงหรือเปล่า ผมขอเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าคนที่จะให้คำตอบกับท่านชัดเจนและถูกต้องที่สุดคือคุณน้องเมธีเท่านั้น เพราะผมได้ยืนยันคำขาดไปแล้วว่าทางฝ่ายผมจะสู้ที่น้ำหนัก 74 กิโลเท่านั้น เพราะน้ำหนักตัวของผมปล่อยๆคือ 69-70 โลนะครับ ผมแก่กว่าด้วย และเล็กกว่าด้วย ใครจะมาถือฝ่ายผมล่ะครับ เมธีน้องลดน้ำหนักมาเถอะนะ ชั่งตอนเช้าเสร็จกินเข้าไปน้ำหนักก็กลับมาเหมือนเดิม ตัวผมอยากจะให้เกิดขึ้นมากๆกับมวยคู่นี้ เพราะร้อยปีก็หาไม่เจอกับคู่มวยแปลกแบบนี้ที่คนไทยทั้งโลกสนใจ ใครอยากจะทราบว่ามวยคู่นี้จะชกกันหรือเปล่าให้ไปถามน้องเมธีนะครับ แล้วท่านจะได้คำตอบที่ชัดเจน วันอังคารที่ 8 นี้เวลา 17.00 น.น้องโบ๊ทอามิตรนคร นัดผมและน้องเมธีเจอกันที่เวทีมวยรังสิตแต่ผมขอยืนยันว่าผมสู้ที่น้ำหนัก 74 กิโลเท่านั้นนะครับ การจัดมวยของโปรโมเตอร์ คนแก่กว่าแต่ต้องได้ความใหญ่ความหนาถึงจะออกมาสูสี อันนี้ผมแก่กว่าแถมยังเล็กกว่า แบบนี้ใครๆเขาก็ไม่ถือหางข้างผมหรอกครับ จัดไปก็ไม่สนุก ก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับสำหรับอดีตนักมวยดังที่เคยไปท้าต่อยลุงศักดิ์เนาะคือเอาจริงๆในก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าถ้ามองนี้มันดูย้อนแย้งหรือเปล่าครับ คือพี่บ่าววิทย์เองเนี่ยเคยไปท้าต่อยกับคนแก่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับพอมีเด็กอายุน้อยกว่ามาท้าชกด้วย แกไม่เอานะครับเหมือนยังไงครับ เหมือนแกจะต่อยกับคนที่อายุเยอะกว่าแกเอานะครับแล้วมองว่าเป็นไปได้ แต่ถ้าแกจะต่อยกับคนที่อายุน้อยกว่าแก แล้วก็ไม่ได้น้ำหนักนี่แกไม่เอานะครับโอ้โหต้องรอเลยครับอย่างนี้ครับต้องรอถามอดีตนักแสดงเลยครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่แกเองก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าขอสู้ที่น้ำหนัก 74 กิโลเท่านั้น แล้วก็หากพูดถึงรายละเอียดอื่นๆของมวยคู่นี้อีกนะครับ ด้านนักแสดงคุณเมธีเองก็ออกมาพบเสี่ยโบ๊ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับคุยกันแล้วครับว่าจะให้ค่าตัวมวยคู่นี้คนละ 300,000 เลยนะ ซึ่งก็เป็นเงินที่มากพอสมควรเลยครับแต่ว่าหากจะเกิดขึ้นจริงครับน้ำหนักข้อตกลงนะครับต้องอยู่ที่ 74 ไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้นักมวยดังจะไม่ชกนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจนะครับ แกก็ไม่อยากจะชกกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ แล้วก็น่าจะเสียเปรียบรูปร่างด้วย แกว่าอย่างนั้น ก็น่าเห็นใจครับในเรื่องของการประกบมวย แต่ว่าถ้าหากเอาเหตุผลเก่าๆที่มาผ่านก็อาจจะเป็นการพูดเล่นก็ได้เนาะ FC แฟนหมัดมวยครับ มีความคิดเห็นกับมวยคู่นี้เป็นอย่างไร จะเกิดขึ้นหรือไม่ เดิมพัน10 ล้านนี้และนี่เป็นหนึ่งข้อมูลอัปเดตครับมาให้ได้พูดถึงกันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคน เจอกันคลิปต่อไปครับ